ต้องการ Export AutoCAD จากโปรแกรม Revit ออกมาเป็น 1 แผ่น หรือว่าหลาย ๆ แผ่นแบบนี้ทำยังไง ในคลิปนี้มีตัวอย่างให้ดูครับผม สวัสดีครับผมเนื้อหาวันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับการ Export AutoCAD จากโปรแกรม Revit นะครับ แทบจะทุกโครงการนะครับผมก็คือเวลาที่เราทำงาน เป็นโปรเจกต์ นะครับก็อาจจะมีบางทีมนะครับผมที่ทำงานร่วมกันกับเรานะครับเขาไม่ได้ใช้โปรแกรม Revit เนาะนะครับก็ เขาก็จะให้เรา Export AutoCAD ออกไปให้นะครับ แล้ว Export AutoCAD ทำยังไงนะครับผมก็ทุกคนไปที่ตรงนี้ครับไปที่ไฟล์ตรงนี้เนาะ นะครับ Export นะครับ CAD Format DWG นะครับปุ๊บกดเข้าไป นะครับ ดูตรงนี้นิดนึงนะครับตรงนี้นะครับถ้าของ ท่านไหนนะครับผมที่ทำงานบริษัทอยู่ครับตรงนี้เนี่ยก็จะอาจจะเป็นชื่อที่เป็น default ของเขาอยู่นะครับของหรือแต่ละโปรเจกต์แต่ละโครงการเนาะนะครับเนี่ยนะครับผมก็คือนะครับก็คือ มันคืออะไรนะครับผมอธิบายตรงนี้ก่อน ถ้าเราเลือกตัวนี้ครับ export current window นะครับไอ้ current view and current sheet only นะครับผมก็คือมันก็จะไปแค่วิวนี้วิวเดียวนะครับวิวนี้วิวเดียวนะครับ นะครับทีนี้นะครับเราเข้าไปต่อนะครับกดเข้าไปปุ๊บนะครับ ทีนี้ตัวนี้ที่ผมพูดถึงนะครับผมคือแบบบางทีถ้าเรานะครับ ทำงานเป็นบริษัทนะครับผมใหญ่ๆอะไรเงี้ยเขาก็จะมีตัวที่เป็น standard อยู่นะครับตอนนี้นะครับผม ผมใช้ตัวนี้อยู่นะครับอันนี้นะครับอันนี้จะตาม format ของตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นของ สมาคมสถาปนิกนะครับของอเมริกานะครับตัวนี้ครับ AIA นะครับตัวนี้ นะครับ ตัวต่อมาคืออะไรนะครับนี่อันนี้เราสามารถ rename ได้นะครับเนี่ยเราคลิกแล้วก็ rename นี้ครับนี่ export นะครับเนี่ยแค่ ผมตั้งว่าจะได้ไม่สับสนเนาะ AIA AIA นะครับนี่ ปั๊บเข้าไป นะครับ ให้มัน นี่ขีดกลางหน่อยนะครับ เอาแค่นี้ละกันนะครับนี่นะครับนี่เห็นไหมครับชื่อเราตั้งได้นะครับตัวต่อมานะครับก็เป็นเรื่องของลายเนาะอันนี้ครับก็ จะตามนี้นะครับปึ๊บ นี่นะครับ หน่วยสเกลอะไรต่างๆนะครับ solid นะครับก็ให้มันเป็น solid ไว้นะครับนี่นะครับ unit นะครับผมก็ถ้าจะ export ไปเป็นอะไรนะครับไปเป็นเมตรหรือเป็นอะไรเงี้ยแล้วก็ติ๊กตรงนี้นะครับนี่ นะครับ General นะครับ ตัว General ตรงนี้นะครับ ผมก็มันก็จะซ่อนตัวที่เป็น Scope Box นะครับ ซ่อนตัวที่เป็น Reference Plane นะครับผมซ่อนตัวที่เป็นเวลาที่เราไอตัว Unference เนี่ยครับไออย่างเช่นเวลาที่เราตัด section ใช่ไหมครับแล้วเรานะครับไม่ได้แบบดึงเข้าไปอยู่ในชีตมันก็จะไม่มีตัว reference นะครับ ตัวนี้มันก็จะถูกซ่อนออกไปตัวต่อมาตัวนี้นะครับ ผมก็คือจะเป็นตัวที่นะครับ ให้เราติ๊กออกไว้นะครับ ผมก็คือสมมติว่าถ้ามันมีเส้นที่มันทับซ้อนกันอยู่นะครับ ผมตัว Revit ตัวเนี้ยนะครับ ผมมันก็จะอะไรครับรวมให้นะครับ ผมแต่ถ้าเราติ๊กตัวนี้มันก็จะเก็บไว้นะครับหมายว่าเส้น CAD เนี่ยมันก็จะมีการทับซ้อนกัน แล้วก็ปลดตัวนี้ออกไปนะครับก็น่าจะประมาณนี้ครับสำหรับ basic เนาะหลังนี้กดโอเคนะครับ เราก็กด next นะครับนี่อันนี้คือวิวนี้วิวเดียวนะครับ นี่ผม export ไปวิวนี้วิวเดียวนะครับ x ปึ๊บนะครับ ทีนี้ต่อมานะครับผมก็ไปดูที่ DWG นะครับนี่นะครับผมตั้งชื่อไว้นะครับว่าเป็น current and view only นะครับคลิกเข้าไปนะครับ ถ้าเราติ๊กตัวนี้ออกนะครับ ผมก็คือถ้าเราดูจากตัวนี้นะครับ ผมในวิวนี้นะครับเนี่ยก็คือจะเห็นว่ามันมีอยู่ประมาณ1วิว2วิวนะครับเนี่ยที่เราเห็นเนาะนะครับนะครับ ผมถ้าผมติ๊กตัวนี้ออกไปนะครับ ผมมันก็จะเป็นแค่เหมือนกับเป็นแค่วิวนี้วิวเดียวออกไปเป็นชีตนะครับนี่นะครับ ผมก็ติ๊ก export ตัวนี้ออกไปนะครับ ติ๊กตัวนี้ไว้นะครับ ส่วนตัวต่อมานะครับนี่จะให้ดูนะครับ ตัวชื่อที่เป็น naming เนี่ยนะครับ ผมถ้าเราติ๊กตัวนี้นะครับเนี่ย automatic long เห็นไหมครับ ชื่อมันก็จะยาวตามโปรเจกต์เลยนะครับ อันนี้นะครับเราก็จริงๆเราก็สามารถจะเปลี่ยนแปลงได้นะครับ ทีนี้ตัวต่อมาตรงนี้นะครับ ถ้าเป็น automatic short มันก็จะเอาแค่ตัวที่เป็นชื่อหน้ากระดาษแค่ตัวนี้ หรือนะครับนี่นะครับ manual นะครับ ผมก็คือเราสามารถที่จะอะไรครับ ตั้งเองอะไรเองได้นะครับ แต่ดูตรงนี้ครับถ้าเป็น manual ปุ๊บเนี่ยเห็นไหมครับตัวเนี้ยไอ้นี้มันจะหายไปนะครับเนี่ยแต่ถ้ามันเป็น automatic อันนี้มันยังพอแบบติ๊กตัวนี้ได้นะครับ อันนี้นะครับเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ผมก็จะเป็นตัวนี้ครับตัว short ตัวนี้นะครับเนี่ยคือให้มันไปแค่ตัวที่เป็นชีตเป็นวิวหน้ากระดาษนะครับ ผมแล้วก็ model view แค่นั้นนะครับวันนี้ให้ดูตัวนี้เนาะ A1-01 กดโอเคปึ๊บนะครับเราไปดูกันนะครับ ครับ ได้ตามนี้เลยครับ ได้เห็นไหมครับเนี่ยมันก็จะมีหน้าที่เป็นโมเดลกับอันนี้ นะครับนี่ หน้าที่เป็นโมเดล นะครับ นี่ โอเค เท่านี้เราก็เสร็จนะครับ ผมก็คือสมมติว่าเขาต้องการแค่แผ่นเดียวแล้วก็ส่งให้เป็นแบบนี้นะครับผมแต่ว่า ถ้าเขาต้องการหลายๆแผ่นนะครับถ้าเขาต้องการหลายๆแผ่นกลับไปที่ตัว Revit อีกทีหนึ่ง นะครับ แล้วเราก็ ไปที่ Export นะครับ Export CAD Format นะครับปึ๊บ นะครับ CAD Format นะครับ ทีนี้เราสมมติหลายๆแผ่นนะครับ นี่ ถ้าเราติ๊กเข้าไปตรงนี้นะครับ ผมมันจะมีตัวไอ้พวกนี้ครับอยู่นะครับว่าเป็นIn section view and sheet set นะครับ ถ้าเราคลิกเข้าไปนี้นะครับเนี่ย มันก็จะมีตัว sheet set ที่เขาตั้งไว้มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเห็นไหมครับมีความเปลี่ยนแปลงนะครับเนี่ย ถ้าเราติ๊กไอ้ตัวเนี้ยนะครับไอ้ตัวข้างล่างเนี่ยมันจะมีอะไรเพิ่มเข้ามาแล้ว นะครับนี่ให้เลือกเป็นตัวนี้นะครับเนี่ยตัวนี้นะครับแล้วเนี่ยไอ้ all view and sheet in the set นะครับ คือให้มันมาทุกวิวเลยนะครับผมแต่บางท่านนะครับผมนะครับบอกว่าให้มาแค่ตัวที่เป็น sheet sheet in the model พอนะ sheet in the model เพราะเดี๋ยวเราจะไปเลือกเองนะครับปึ๊บนี่ เห็นไหมครับนี่ มันมาอย่างนี้แล้วสมมติผมเอาไปเป็น เนี่ยครับ1 2 3นะครับเอาเป็นแปลนหมดเลยนะครับเนี่ยเป็นแปลนหมดเลย นะครับนี่ เอารูปด้านหรือสองรูปด้านนะครับ section section 2 section นะครับนี่ สมมติผมเอาแค่นี้นะครับ แล้วผมก็กด next นะครับ นี่ ฮะครับเนี่ยมันก็จะ ขึ้นมาเป็นแบบนี้ให้เรานะครับ นี้แปลว่าอะไรนะครับไอตัว Revit เนี่ย ไอตัวRevit เนี่ยมันคือแบบมันสามารถที่จะ export ไปหลายๆ view ได้ อันนี้มันมีตัวซ้ำอยู่นะครับ ผมก็อาจจะขอ นะครับ ไปที่ตัวหนึ่งนะครับนี่นะครับนี่นะครับเป็น sheet set ตัวนี้นะครับนี่ แล้วผมก็ ติ๊กตัวนี้ออกเหมือนเดิมครับ ติ๊กนี้ออกเหมือนเดิมนะครับ ให้มันไปแค่ตัว view นะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเยอะมากเลยนะครับ ทุกคนนะครับอย่าพลาดตรงนี้นะครับ กดโอเค ครับ ความแตกต่างของการ CAD กับ Revit เนี่ยนะครับผมคือถ้าเป็น AutoCAD เนี่ยเราต้องคอย สมมติว่าเราจะ export view ไหนเราก็จะ export ทีละ view ทีละ view ใช่ไหมครับ แต่ของ Revit เนี่ยมันสามารถที่จะ export เป็นหลาย ๆ view ได้นะครับ อันนี้เราก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ จะเปิดให้ดูนะครับเนี่ยครับผมก็คือโปรแกรมมันก็จะ กำลังทำงานแบบนี้อยู่นะครับเนี่ยมันก็จะ เนี่ยครับทำงานแบบนี้อยู่ เนี่ย แปลว่า ถ้านิ่งแบบนี้นะครับถ้าเรานิ่งแบบนี้นะครับไปดูที่ใน Revit อันนี้แปลว่านี่ยังทำงานอยู่นะครับยังทำงานอยู่นะครับต้องรอให้มันนิ่งซะก่อนนะครับ นิ่งซะก่อน คือที่เรา Export ออกไปเนี่ยมันจะไม่ใช่เป็นไฟล์ไฟล์เดียวนะครับมันจะแยกเป็น ไฟล์ไฟล์ให้นะครับผมก็คือแบบมันเป็นตามไอ้ตัวที่เป็นหน้ากระดาษเลยนะครับตัวนี้นะครับ มันจะไม่เหมือน AutoCAD นะ AutoCAD ที่เราแบบ เซฟออกไปเป็นไฟล์ที่รวมๆกันได้นะครับผมแต่ว่าอันนี้นะครับมัน แยกออกเป็นชีตให้นะครับ แต่ถ้าใครอยากได้แบบนั้นนะครับผมก็ ถ้าจะโกงๆหน่อยนะครับผมก็คือดึงวิวต่างๆเนี่ยนะครับผมมาอยู่ใน หน้าเดียวกันแบบนี้นะครับผมเนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยว ค่อยดูกัน EP อื่นนะครับ คือแบบบางที ความต้องการของเรานะครับผมกับตัวโปรแกรมเนี่ยนะครับมันก็อาจจะ ไม่สัมพันธ์กันนะครับก็เราก็ค่อยมา ปรับ ตามการใช้งานของเราเองนะครับ มันมีหลายอย่างเลยครับในตัว Revit เนี่ยนะครับผมคือแบบบางทีมัน เวลาที่เอามาใช้งานจริงแล้วนะครับผมกับ ตัว ในโปรแกรมแนะนำเนี่ยมันอาจจะต้องมาประยุกต์กันหน่อยนะครับ ยังหมุนอยู่นะครับเนี่ยยังหมุนอยู่ รอก่อน รอสักพักเลยครับ ดูที่ตัวโฟลเดอร์ โฟลเดอร์ก็ ที่จริงนิ่งแล้วนะครับโฟลเดอร์เนี่ยนิ่งแล้วนะครับแต่ว่าตัวโปรแกรมยังไม่นิ่งนะครับ ถ้าเราทำงานมาทั้งวันนะครับผมหมายถึงไอ้ตัว ไฟล์ที่เราเปิดทำงานทั้งวันเนี่ยนะครับเราอาจจะต้อง พักเครื่องนะครับผมถ้าโปรเจกต์เราใหญ่นะครับผมก็ลอง restart เครื่องแป๊บหนึ่งนะครับผมแล้วค่อยมาปริ้นแล้วค่อยมา Export CAD นะครับผมหรือ Export PDF นะครับผมซึ่งก็เดี๋ยวจะ สอนเป็น EP ถัดไป EP ถัดๆไปนะครับ โอ้ยาวเลย คือเว้นไปประมาณเดือนหนึ่งเดือนกว่าๆนะครับผมเพราะว่า มีภารกิจนะครับผมมันก็เลย นะครับ แต่ว่าก็ได้เทคนิคหลายๆอย่างมานะครับระหว่างที่เราทำโปรเจกต์ระหว่างที่เราทำงานนะครับผมก็คือ แต่ว่าผม support ในออฟฟิศใช่ไหมครับผมก็จะ เจอนะครับผมตัวแบบ ทิปนะครับหรือว่า trick นะครับ บางอย่างนะครับผมก็เจอในระหว่างการทำงานนะครับอาจจะได้มาจากน้องๆที่ทำงานด้วยกันนะครับผม แต่ถ้าเราเป็นฟรีแลนซ์เราก็ต้อง ขยันหาข้อมูลนะครับนี่นะครับผมโอเค ครับอย่างนี้ได้แล้วเนาะทีนี้เราไปดูที่ตัว โฟลเดอร์ตัวนั้น ดูโฟลเดอร์ชีตสินี่นะครับมาแล้วนะครับเนี่ย มาแล้วนะครับทีนี้เราจะจัดการยังไงตัวนี้นะครับถ้าเราจะส่งให้ ลูกค้าหรือเพื่อนนะครับผมที่เราทำงานด้วยนะครับต้องส่งไปทั้งโฟลเดอร์แบบนี้นะครับต้องส่งไปทั้งโฟลเดอร์แบบนี้เลยนะครับอย่าไปส่งแค่ วิวนี้วิวเดียวอะไรอย่างนี้นะครับผมนะบางทีแบบ มันอาจจะมีตัวที่นะครับ อย่างเช่นพวกวิวอะไรต่างๆเนี่ยบางทีมันอาจจะ เกาะกันอยู่เนาะนะครับผมนี่ทีนี้เราลบได้นี่เนี่ยครับมันจะมี ไอ้นามสกุล .pcp เนี่ยเราลบได้เลยครับ .pcp นะครับ ปึ๊บนะครับ นี่ เนี่ยครับ delete ได้เลย นะครับ แล้วกลับไปอีกทีหนึ่งเห็นไหมครับผมแบ็คเนี่ยยังอยู่แต่เนี่ยครับพวกนี้เนี่ยพวกรูปภาพอะไรเงี้ยนะครับผมเนี่ยที่เป็น JPEG อะไรเงี้ยอย่าไปลบนะครับเนี่ยนะครับพวกนี้อย่าไปลบนะครับ นี่ เห็นไหมครับเนี่ยมันจะแยกมาเป็นชีตให้นะครับถ้าเราเปิดไปดูนะครับถ้าเราเปิดไปดูในนี้ ผมเปิดดู นี่นะครับ โอ้ สวยงาม นะครับ นี่นะครับนี่เห็นไหมครับ เป็น ออกมาให้แบบนี้เลย โอเคครับนี่ก็คือการ Export AutoCAD นะครับผมแบบ View แล้วก็แบบ Set นะครับผมก็ สามารถที่จะเอาไป ประยุกต์ใช้ได้ต่อนะครับผม ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ